ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ผู้ฟัง วันนี้กลุ่มระเบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ก็ได้ลงพื้นที่มาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม นำโดยพระท่านมหามงคลขันติธโร วันนี้ลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีครับ วัดโบสถ์ เพื่อที่จะมาแจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ผู้ประสบภัย นี่ก็คือลูกศิษย์ลูกหา กลุ่มระเบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นำโดยพี่แคนแม่ครัวใหญ่ ครับ ท่านก็ไปทุกที่ ตอนนี้พระมหามงคลขันติธโรก็กำลังชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ บอกจำนวน ว่ามีอะไรบ้าง และเราก็จะแจกอะไรบ้าง ให้เจ้าหน้าที่ท่านได้รับทราบ โดยมีท่านมหาสิริ กับแม่ครัว พี่แคนแม่ครัวใหญ่ ของเรา ช่วยกันอธิบายจุดประสงค์ หลังจากนั้นทีมงานของเราก็เริ่ม นำเรียงลง พร้อมเจ้าหน้าที่ ของวัด หลังจากคณะของเรา บางส่วนที่เดินเที่ยวชมดูบริเวณวัด เสร็จแล้วก็เข้ามาภายใน และก็ได้มีโอกาส เข้าไปกราบพระพุทธรูปอีกที่หนึ่ง ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆณที่นั้น นับว่าเป็นกำไรชีวิต ของคณะระเบียงบุญของเราเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นกลุ่มระเบียงบุญ ซึ่งนำโดยพระมหามงคล ขันติธโร ก็ได้นำสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตในครั้งนี้ด้วย บุญนี้ยิ่งใหญ่ใครใครเขาก็กล่าวขานบันทึกเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ตราตรึงใจ คู่บารมีคู่นี้เลิศล้ำหัวใจ บุญทานท่านสร้างสมไว้ ใกล้ไกลก็ไปสอหา ข้ามน้ำข้ามดอยใหญ่น้อยไม่บนลำเค็น ทุกปีไม่เว้น มุ่งมั่นด้วยใจศรัทธา เชื่อเรื่องบาปบุญเป็นทุนที่คอยนำพา ติดดินสูงศักดินา เพราะว่ามีบุญหนุน นำวัดปากลำคาแข้งแหล่งธรรมชาติน้ำใจที่ใสสะอาด ไม่พลาดท่านมา ประจำโบสถ์สแตนเลส หนึ่งเดี